สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ สอนเกี่ยวกับ ไฟล์ autorun นะครับ autorun คืออะไรนะครับ autorun ก็จะคือเป็นไฟล์สำหรับใช้รัน ไฟล์อัตโนมัตินะครับ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มันมีประโยชน์เมื่อเราเสียบอุปกรณ์ ภายนอกนะครับ ที่เก็บข้อมูลภายนอกนะครับ ให้มันเราต้องการให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยเราจะใช้ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ autorun.inf นะครับ เป็นการสั่งให้ โปรแกรมเรียกใช้อัตโนมัตินะครับ เคยสังเกตไหมว่า CD DVD บางตัวนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในถาดแล้วมันจะมีโปรแกรมเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ นั่นก็เกิดจากไฟล์ autorun inf ตัวนี้นะครับ ไฟล์ autorun inf นะครับ มันจะมีในอะไรบ้างนะครับ มันจะมีในแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็พวก DVD CD สำหรับติดตั้งโปรแกรมติดตั้งเกมนะครับ มันจะมีไฟล์นี้อยู่นะครับ โดยไฟล์นี้จะทำหน้าที่ในการ รัน ไฟล์ที่คนเขียนต้องการขึ้นมาแบบอัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องไป ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมหรือว่า ดับเบิลคลิกที่ไฟล์โปรแกรมนะครับ ผมจะมาสาธิต วิธีการของมันนะครับ นี่จะเป็นไฟล์ autorun inf นะครับ ส่วนนี้จะเป็นไฟล์โปรแกรมนะครับ ผมได้สร้างขึ้นว่าให้มัน ผมจะเปิดใน Notepad ให้ดูนะครับ นี่จะเป็นโค้ดนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อโค้ดของมันก็จะเป็น autorun นะครับ เครื่องหมายปีกานะครับ โค้ดของมันก็จะเป็น open เท่ากับ ตัวโปรแกรมครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น setup.exe นะครับ ส่วนโค้ดต่อมาจะเป็นไอคอนนะครับ เท่ากับ autorun.ico นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น icon setup.exe เหมือนกันนะครับ โดยใช้ไอคอน ตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ จากนั้นผมจะลองสร้างแผ่นขึ้นมานะครับผมเซฟไว้แล้วนะครับ นี่คือโค้ด autorun แบบง่ายๆนะครับสำหรับรันโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราดับเบิลคลิกไปที่ได หรือว่าเวลาที่เราเปิดไปที่ไดนะครับ มันจะสั่งรันโปรแกรมขึ้นมาทันทีนะครับ นี่คือโค้ดแบบง่ายๆนะครับ ผมจะปิดออกไปก่อนนะครับ จากนั้นผมจะสร้างตัวนี้ ให้เป็น ไฟล์ ISO นะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม นี่นะครับ ผมจะสร้างเป็น ISO นะครับ โดยใช้โปรแกรม Magic ISO นะครับ จากนั้น Add to Image File นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ จากนั้นผมจะคลิก Save นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Test นะครับ TEST นะครับ จากนั้นผมจะกด Save นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ ISO ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ จากนั้นผมจะทดสอบด้วยการ เปิดไฟล์ ISO ขึ้นมาด้วยโปรแกรมจำลอง Visual CD DVD ได้นะครับดัง ก่อนคลิปก่อนหน้านะครับ มีวิธีการติดตั้งให้ด้วยครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมจะเปิดขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Daemon Tool นะครับ Mount to Drive G นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า มีโปรแกรม รันขึ้นมาอัตโนมัติครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้เข้าไป autorun จะทำงานทันทีนะครับ ผมจะคลิกที่ Run Setup EXE นะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะทำงานขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่คือประโยชน์ของไฟล์ autorun นะครับ ผมจะพามาดูที่ My Computer นะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมเขียนขึ้นนะครับ ได้ G นะครับ ผมเขียน autorun ขึ้นมานะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกนะครับ คลิกดับเบิลคลิกนะครับ คือคลิกซ้าย2ครั้งติดกันนะครับผมจะดับเบิลคลิกนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ มันจะสั่งให้รันโปรแกรมทันทีนะครับ นี่เกิดจากไฟล์ autorun นะครับ ผมจะปิดทิ้งก่อนนะครับ วิธีการไม่ให้ autorun ทำงานนะครับ โดยให้เรา คลิกขวาที่ไดนะครับ ในที่นี้จะเป็นได G นะครับ ผมคลิกขวา จากนั้นผมจะ Open นะครับ autorun จะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเรา กลับก่อน แต่ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไป autorun จะทำงานทันทีนะครับนี่ครับ นี่คือผมดับเบิลคลิกนะครับ แต่ถ้าเราคลิกขวา Open นะครับ ใช้คำสั่ง Open นะครับ autorun จะไม่ทำงานนะครับ ประโยชน์ของ autorun ก็ มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งเลยก็ ใช้รันโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ สองก็คือ สำหรับพวกแฮกเกอร์ที่เขียนไวรัสเขียนซอฟต์แวร์ต่างๆ ขโมยข้อมูลต่างๆนะครับ จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ autorun นะครับ เวลาเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนี่ย autorun จะทำงานทันทีนะครับ ก็สำหรับใครที่ ไม่อยากให้เครื่อง ติดไวรัสนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขวาแล้ว Open นะครับ อันนี้คือ trick นะครับ ห้ามดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกคือ ในแฟลชไดรฟ์หรือว่าในอุปกรณ์ พกพาภายนอก อุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอกพวกนี้นะครับ ถ้ามีไฟล์ autorun อยู่นะครับ มันจะทำไวรัสจะติดเครื่องทันทีนะครับ เวลาเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ วิธีการที่ปลอดภัยคือ คลิกขวา Open นะครับ autorun ไฟล์ autorun จะไม่ทำงานนะครับ สมมุติผมมีแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ ผมเข้าไปปุ๊บผมดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ สมมุติแฟลชไดรฟ์ติดไวรัสนะครับ มีไฟล์ autorun ด้วยนะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้ามา เครื่องผมติดไวรัสทันทีเลยครับ นี่นะครับคือประโยชน์ของมันนะครับไฟล์ autorun นะมันมีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะครับ ก็ครับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมี สาระดีๆมาให้ท่านผู้ชม เข้ามาติดตาม ชมรับชมได้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาคลิปนี้ก็เราลืมบอกไปคลิปนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่อง autorun คืออะไรนะครับ What is autorun INF ไว้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ